สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงาน เตรียมการโครงการทหารพันธุ์ดีดำเนินการทำความสะอาดบ่ออนุบาลลูกปลา และขึงกระชัง เตรียมรองรับปลาที่ขยายพันธุ์ เพื่อสนับสนุนให้กับหน่วยงานราชการ ราษฎร และศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ในพื้นที่ภาคใต้ ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ